พรุ่งนี้แล้วนะครับสำหรับวันเด็กแห่งชาติ วันนี้ก็เลยจะเริ่มกันที่เรื่องราวของสองพี่น้องครับเป็นสองพี่น้อง2ป.บูรพาพยัคฆ์นะครับหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเปิดตัวร่วมงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติ วันนี้ก็มีจดหมายเปิดใจพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับแต่ไม่ได้เป็นการให้สัมภาษณ์นะครับโพสต์ลงในเพจของพลเอกประวิตรเอง
ค่ะเป็นการประสานเสียงกันทั้งพลเอกประวิตรแล้วก็พลเอกประยุทธ์นะคะที่เน้นย้ำถึงความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยาวนานของพี่น้องสองปอนานกว่า 50 ปีไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องขัดแย้งหรือแตกแยกกันค่ะ หลังเพจ Facebook พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณโพสต์เปิดใจถึงการตั้งพรรคการเมืองโดยอ้างอิงเพื่อสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการขับเคลื่อนงานทางการเมืองหลังเกิดเหตุการณ์รัฐประหารปี 2557 ท่ามกลางกระแสรอยร้าวของทั้งคู่ วันนี้ค่ะต่างคนต่างก็มีภารกิจนะคะโดยพลเอกประยุทธ์ไปเป็นประธานงานวันสถาปนากองทัพภาคที่ 1 ครบรอบ 113 ปี ส่วนพลเอกประวิตรเนี่ยค่ะลงพื้นที่ไปติดตามการก่อสร้างระบบระบายน้ำและป้องกันน้ำท่วมที่จังหวัดสมุทรสงครามและสมุทรสาครค่ะ พลเอกประวิตรยอมรับกับนักข่าวถึงการเปิดใจผ่านจดหมายที่พรรคพลังประชารัฐจัดทำขึ้นมาแต่ดูเนื้อหาแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรพร้อมย้ำถึงความสัมพันธ์ของ3ป. Forever รักกันตลอดไปค่ะ
ดูอีกคนหนึ่งครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับให้ความเห็นเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าเป็นความปรารถนาดีของพลเอกประวิตรยืนยันถึงความสัมพันธ์ที่แนบแน่นไร้ปัญหาไร้ความขัดแย้งไม่แตกแยกกันแล้วก็เชื่อว่าพลเอกประวิตรไม่ได้น้อยใจครับ
ก็มีเวลาก็ไป เวลาผมก็มีไม่ใช่เวลาผมจะมีว่างไปที่เนี่ยทุกที่ ทุกวันเมื่อไหร่ล่ะผมก็มีงานของผมว่างเมื่อไหร่ผมก็ไป วันหยุดเสาร์อาทิตย์ว่างวันไหนผมก็ไปแค่นั้นเองทำไมจะต้องล็อกผมตรงโน้นตรงนี้บ้างล่ะ ฮะ ชีวิตส่วนตัวผมก็คือส่วนตัวของผมผมมีเวลาของผมครอบครัวของผม ใช่ไหมเล่า มองทุกอย่างไปการเมืองหมดได้ไง ผมอยู่กับท่านมา40-50 ปีแล้ว ไม่ใช่ต้องไปวันทุกไปวันนี้หรอก ร่วมเป็นร่วมตายมันสนามรบก็มาแล้วชายลงชายแดนก็อยู่ด้วยกันแล้ว อะไรก็นักหนาไม่เข้าใจ ไม่มี ต้องพูดอะไรล่ะ ทำไมต้องฝากอะไรกับใครล่ะผมพูดกับท่านโดยตรงได้อยู่แล้วเนี่ยทำไมต้องฝากใคร แล้วทำไมจะต้องไปขุดคุยเรื่องพวกนี้ออกมาให้มันเป็นประเด็นเนี่ยผมไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เข้าใจจริงๆนะแต่ผมก็ทนได้ว่าไปเถอะ
อะไรนะ
เพจถึงท่านพลเอกประยุทธ์อะค่ะ
ทักเข้ามาสอบถามว่าเรื่องจริงเป็นไงก็ว่าไป
อ๋อแต่ว่าเนื้อความมาจากท่านหมดเลย
ก็เรื่อง ก็ดูแล้วก็ไม่มีอะไร ก็เรื่องจริงนะ
ก็คือ3 ป forever ใช่ไหมคะ
อะไรนะ
3 ป forever ตลอดไปใช่ไหม
อะไร
3 ปค่ะ forever รักกันตลอดไป
ทำไม อ้าวก็ forever อยู่แล้ว เออ
แล้วจะมีฉบับที่2ถึงน้องเลยไหมคะ
ไม่มีนะ
มาดูเนื้อหาของจดหมาย 3 ป. Forever กันหน่อยนะครับ พลเอกประวิตรเนี่ยอ้างว่าหลังรัฐประหารเมื่อ 22 พฤษภาคม 2557 ได้ตอบรับเข้าร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์เพื่อช่วยกันประคับประคองสถานการณ์บ้านเมืองทั้งที่ตอนนั้นคสช.ไม่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการเมือง
แต่พลเอกประยุทธ์ประสงค์จะทำงานการเมืองสานต่อภารกิจจึงตัดสินใจตั้งพรรคพลังประชารัฐเพื่อสู้ศึกเลือกตั้งและเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีก่อนยอมรับมีบางเรื่องที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจในครม.แต่ยังคงย้ำถึงความสัมพันธ์ของ3ป.ค่ะ3ป. Forever ไม่เปลี่ยนแปลงและขอให้พลเอกประยุทธ์ประสบความสำเร็จบนเส้นทางการเมืองใหม่ค่ะ